นั่งยองยอ อยู่บนตอข้างหัวคะนา ศอกข้างเข่ามือคีบกอกยา นั่นคือท่าประจำของพ่อ เครื่องแบบชาวนา เสื้อเปื้อนตมกางเกงมอซอ แต่ห่อหุ้มหัวใจพ่อ ให้อุ่นพอและท้อบ่เป็น ทุกข์บ่เว้น เหนื่อยบ่เป็น ยากเข็ญบ่กลัว แบกทุนต่ำทำเพื่อครอบครัว ความจนขัวถอดหัวใจเส้น บ่มีปริญญา แต่สอนวิชาฝ่าความลำเค็ญ บ่เขียนให้อ่าน แต่ทำให้เห็น ฝึกลูก